ปีนี้ถือว่าเป็นปีเสือที่ดุมากๆ และในปีนี้วงการบันเทิงได้สูญเสียดารานักแสดง และคนมีชื่อเสียงที่มากด้วยความสามารถไปหลายคนมาก ล่าสุดวันนี้ก็มีข่าวเศร้าช็อกวงการบันเทิงอีกครั้ง เมื่อแม่เมาส์สุชาชื่นบาน ได้โพสต์แจ้งข่าวผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า ขอแจ้งให้ทราบว่าพี่แอดสมบัติเมทะนีเสียชีวิตแล้ว ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวเป็นที่สุดค่ะ ทำเอาแฟนๆ และดาราศิลปินในวงการบันเทิง ต้องช็อกและตกใจกันเป็นอย่างมาก ที่แอดสมบัติเมทะนีได้เสียชีวิตในวัย แปดสิบห้า ปี ซึ่งผลงานการแสดงก็เยอะมากๆ ได้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และยังเป็นนักแสดงและผู้กำกับภาพยนตร์ของชาวไทย และเป็นผู้ชนะเลิศรางวัลตุ๊กตาทอง และรางวัลชมรมวิจารณ์บันเทิง และนอกจากนี้ กินเนสบุ๊กยังบันทึกว่าเป็นนักแสดงที่รับบทเป็นพระเอกมากที่สุดในโลก โดยแสดงเป็นพระเอกถึง หกร้อยสิบเจ็ด เรื่องเลยค่ะ พี่แอดสมบัติเมทะนีได้สมรสกับคุณกาญจนาเมธานี และมีลูกด้วยกันทั้งหมด ห้า คน แต่วันนี้ครอบครัวเมธานีก็ได้สูญเสียคุณพ่อไปในวัย แปดสิบห้า ปี ช่องยิ้มแก้มยุ้ยต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวเมธานี และขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวต่อไปนะคะ